ละเทวนัง อธิกายเยกายายายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัตตุริโตเวสสพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยพระบารมีครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม
เรื่อง
บารมีแด่องค์พระแม่พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมพระประสิทธิ์กา ท่านท้าวสักกเทวาธิราชท่านยมราชท่านท้าวโลกบาลทั้งสี่อันมีปู่ท้าวเวสสุวรรณโนท่านท้าวธตรฐท่านท้าววิรูปักโขท่านท้าววิรุฬหก คุณมหาเทพทุกๆพระองค์เทพเทวาเทวดาทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้านายสุธีวงศ์คงอยู่ ได้มาจุดธูปขอบารมีแด่ทุกๆพระองค์ขอบารมีแด่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนได้โปรดเมตตาแก่ญาติโยมด้วยเถิด บัดนี้และผู้คนทั้งหลายมีวิญญาณและคุณไสยสิ่งของบริวาร ที่เกาะติดตามตัวหรือว่าดวงวิญญาณเด็กที่ตกเป็นช้างเจ้าราชนาขอบารมีองค์ปู่ได้โปรดเมตตาให้ดวงวิญญาณนั้นได้บรรเทาโอกาสของไปสู่ด้วยเถิดถ้าพวกเขาต้องการอะไรอยากได้อะไรหรือจะให้ทำประการใด หรือว่าจะมีเทพเทวาเทวดาพระองค์ใดลงมาสร้างบุญบารมีขอบารมีองค์ปู่ได้โปรดเมตตาด้วยเถิด
ท่านเทวดามาแล้วเทวดามาโปรดแล้ว เทวดามาเมตตามนุษย์วิญญาณแล้ว เทวดาและบริวารทีมงานมาช่วยเหลือมนุษย์แล้ว สาธุมาแล้วท่านมาประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์แล้ว
คิวที่หนึ่ง
คิวที่หนึ่งคุณ
มณี
คุณมณี
อ้าว
คิวที่หนึ่ง
ท่าน
คิวที่หนึ่งเชิญด้าน
เชิญ
เทวดามาเมตตาแล้ววันนี้มีญาติโยม
นี้เลยค่ะ
รอคอยมานาน มีความเดือดร้อน
ชื่อนามสกุล
มีปัญหาชีวิตอ้าว ชื่อ
ชื่อ
ดังๆ
มณีวงศ์สุวรรณค่ะ
อ้าว ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ปัญหา เป็นหนี้สินแล้วก็การเงินติดขัดเจ้าค่ะ
ปัญหาการงานการเงินติดขัด
ค่ะ
สุขภาพมีเปล่า
สุขภาพก็มีนิดหน่อยเจ้าค่ะ สุขภาพ
ไม่มี
มีนิดหน่อยเจ้าค่ะ
สุขภาพก็มีนิดหน่อยค่ะ
มีนิดหน่อยอ้าวท่านเทวดา
ค่ะ
เงินมีปัญหามากความยาก
เป็นหนี้เลยเจ้าค่ะ
ความติดขัด เกิดจากเด็กทำแท้ง2 คนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
กุมารมี1 คน1 ดวงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาอยู่ครบหรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ยอยู่ด้วยเลยนั่นแหละนะยังไม่ได้จากลายังอยู่ด้วยกันหนานั่นแหละ
และส่งผลหรือเปล่า
ส่งสิท่านเอ๋ยลำบากเลยนั่นแหละนะหนูยังอดยังอยากอยู่แหละค่ะหนูยังหิวยังโซนั่นแหละเอ๋ย
อ้าว แล้วเธอพร้อมจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อมเลย ก็ขอให้เด็ก ได้รับบุญแล้วไปเกิดเลยจะได้แยกย้ายกันไป
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สองคนนั้น30 วันหนาทำได้หรือเปล่าคะ
ได้เปล่า
ทำได้เจ้าค่ะ
อ้าว กู
กุมารอีกหนาหนึ่งใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
อีก10แหละท่านเอ๋ย
รวมแล้ว40 วัน พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยเจ้าค่ะ
ตอนนี้มาเลยพร้อมเลย
ชายหรือหญิงกันแล
อ่า
พอรู้เปล่า
พอรู้คนหนึ่งเจ้าค่ะว่าเป็นชาย แต่ก็ไม่แน่ใจเจ้าค่ะ
สันนิษฐานว่าเป็นชายหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นอกนั้นก็ไม่รู้เลย
และกุมารี
ตกลงมีเป็นชายเป็นหญิงอย่างไรบ้าง
แน่
เธอเป็นชายหรือเป็นหญิง ชายหรือหญิง
เป็นชาย
เป็นหญิง
เป็นชายค่ะ
เป็นชาย ชายกี่คนจ๊ะ
ชายหนึ่งคน
ชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน
หญิงสองคน
หญิงสองคนค่ะหลวงพ่อ
หญิง ตกลงเธอเป็นลูกแท้เหรอไอ้กุมารเป็นหญิงเหรอ
มาเป็นหญิง
หนึ่งหญิงแล้วหนึ่งกุมารหญิง รวมแล้วเป็น3 คนชื่ออะไรบอกมา
ชื่ออะไรครับหลวงตา
ใช่แล้ว
ชื่อประหยัดครับ
ชื่อประหยัดค่ะ
ประหยัด ชายชื่อประหยัด
ครับ
หญิงชื่ออะไร
ยุพิน
ยุพินค่ะ
ยุพินกับอะไร
ยุพินเหรอหลวงตา
ยุพินกับอะไร
ยุพินกับสายพินนะ
สายพินอ้าว พร้อมแล้วเขาจะให้ไปเกิดแล้วกินอะไรบ้างบอกมา
กินแบบประหยัด
อ้าว บอกรายการหรือเปล่า
น้องบอกว่ากินแบบประหยัดค่ะ
อ๋อพี่ประหยัดใช่ไหมอ้าวก๋วยเตี๋ยวคนละห่อจอบไป
ได้ครับ
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถวายพระอย่างละห่อน้ำหนมเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่า
ครับ
ได้ เสื้อผ้าเลยประหยัดหรือเปล่า
ไม่ประหยัดครับ
ว่ามาเอาชุดอะไร
เอาชุดฟุตบอลหลวงตา
หนึ่งชายฟุตบอล
แต่ผู้หญิงเขาเอาชุดนักเรียนนะหลวงตา
สองหญิงนักเรียน
ครับ
โอเคปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
เอาว่าไป
ปล่อยปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวหอยขม3 โลพอแล้วครับหลวงตา
โอเคสังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน1 ชุดก็พอแบบประหยัดครับ
โอ้สมชื่อเลยไปได้พร้อมเลย
ครับ
บ๊ายบายประหยัดเวลาไป
ครับครับ
คำนี้
ไปแล้วครับหลวงตา
ขอให้ได้ไปเกิด
เดี๋ยวไปช่วยหลวงตาประหยัดน้ำด้วยครับ
ดีละดีละดีละ
หลวงตาถ้า5
ประหยัดด้วย
วันไม่อาบน้ำได้ไหมอ่ะ
โอ้จะเกินไปแล้ว
เราก็เล่นประหยัดนะ
อาบทุกวันแต่ไปอาบน้ำน้อยหน่อย
อ๋ออาบบ่อยแต่อาบน้อยนะหลวงตา
ใช่แล้ว
ครับ
ไปได้
ตาหลวงตานะครับ
อย่าไปทำแม่เขานะ
ครับ
บ๊ายบาย
ไม่ทำครับแต่ถ้าว่าแม่ไม่ถ้าว่าแม่ตั้งใจปฏิบัติก็จะทำนะหลวงตา
ฟัง ฟังฟังเอาแต่มือลอยคิดนู่นคิดนี่
ครับ
จัดการ
จัด
ตามนี้เลย
หนัก
เข้าใจเปล่า
ไม่ประหยัด
ไม่ประหยัด
จัดหนัก
ลงโทษอย่างหนัก
ครับ
จะได้แยกย้ายกันไป
ครับ
อะไรที่สองมาเลย
ไปแล้วเหรอครับ
หาแม่นี่ด้วย
ประหยัด